ของมันต้องมี วัยรุ่นสวนทุเรียนนะครับ เคยไหม ฉีดยา ทุเรียนนะครับ ใส่หน้ากากก็หายใจไม่ค่อยออกนะครับ หายใจบ่ออก หายใจบ่ถนัด ฮ้อนแดดก็ฮ้อน <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อย หายใจบ่ค่อยออก มันก็ มันหนักครับ มันหนัก มันเศร้าหาภาพ ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นนะครับ ผมก็เป็น จนมาเจอตัวนี้นะ ดูเหมือนเขาใหญ่ ดูเหมือน เกะกะ แต่ว่าผมใช้จริงแล้วนะครับ ใช้จริง หน้ากากพ่นยานะครับ เป็นหน้ากากช่วยระบบหายใจเขาเขียนว่าช่วยระบบหายใจแป๊บนึงนะครับ หน้ากากช่วยหายใจทำจากวัสดุที่ยืดหยุ่นเกรดอาหารพร้อมการปิดผนึก โอเค ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้นี่ก็คือผมใช้งานจริงนะ ผมใช้แล้ว ก็คือปัญหาเดียวของหน้ากากตัวนี้ก็คือเหงื่อนะครับ เหงื่อที่มันไหลเข้า ตานะครับ เหงื่อมันจะไหลเข้าตาแล้วมันเช็ดไม่ได้นะครับ มีทั้งกระจก แล้วก็มีทั้งตัวช่วยหายใจ หายใจสะดวก เหมือนธรรมดาเลยครับ เหมือนธรรมดา แล้วตัวหน้ากากก็ไม่ได้เกะกะด้วย สายก็ใส่ง่ายครับ ดึง ดึงปืด ดึงปืด ดึงสี่มุมแน่นเลยครับ แน่นเลย ดึงตัวใส่ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ถอดก็ง่ายครับ แค่เอามือไปแกะปุ๊บหลุดเลยครับ หลุด ใส่ง่าย หายใจง่าย มีกระจกนะครับ ขออย่างเดียวคือมีผ้าบัฟนะครับ หรือว่าผ้าอะไรก็ได้ ผ้าขาวม้าผ้าอะไรก็ได้ ปิดตรงหัวหน่อยนะครับ ไม่ให้เหงื่อมันไหลลงมาเข้าตานะครับ มันเช็ดไม่ได้ครับ มันเช็ดลำบากนะครับ เพราะว่าเขามีกระจกแค่นั้นเองครับ ผมก็เอาผ้าพันหัวไว้แล้วผมก็ใส่ สบายๆเลยครับ กระจกกันแดดด้วยนะ ฉีดสู้แดดได้นะครับฉีดสู้แดดได้ หายใจสะดวกนะครับ หายใจสะดวก หายใจเหมือนธรรมดาเลยครับ ระบบกรองกี่ชั้นผมไม่รู้นะครับ เยอะมาก แล้วมันเป็นระบบช่วยหายใจนะครับ เป็นระบบช่วยหายใจ มันไม่เหมือนกับการใส่หน้ากากนะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ไม่เหมือนกับการใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากผ้าหน้ากาก อะไรต่างๆ หน้ากากอนามัยอะไรไม่เหมือนกันเลยครับมันคือคนละอารมณ์เลยครับ ตัวนั้นหายใจไม่ออกอึดอัดนะครับ อันนี้ก็คือไม่รู้สึกเลยไม่ ผมฉีดไปจนไม่รู้สึกว่าใส่หน้ากากอยู่นะครับ หายใจสะดวกแล้วก็ไม่มีอะไร มาระคายเคืองหน้านะครับ มีแค่อย่างเดียวก็คือเหงื่อที่มันไหลนะครับ เอาตรงๆนะครับ ขายของครับ ขายของ ระบบกรองหลายชั้นครับ ปลอดภัย วัยรุ่นสวนทุเรียนยังไงก็ต้องมีแหละครับ ระดับการกรอง N95 นะครับ N95 นี่สุดๆแล้วนะครับ กันได้แม้กระทั่งโควิดนะครับ เชื้อไวรัสขนาดเล็ก ป้องกันได้ครับ ป้องกันได้ทุกอย่างครับใส่เลยสะดวกสบายคุ้มมีแล้วคุ้มครับมีแล้วคุ้ม คุ้มแน่นอนราคาอยู่ที่293 บาทนะครับลดจาก700กว่าบาทผมมาป้ายยาให้แล้วนะครับ ผมมาป้ายยาให้แล้วผมจะปักตะกร้าให้เลยของมันจำเป็นต้องใช้นะครับของมันต้องมีอันตรายนะครับอันตราย บอกข้อดีสุดๆก็คือหายใจสะดวกครับแล้วก็ไม่รู้สึกเกะกะไม่รู้สึกหนักหรืออะไรเลยใส่ไปใส่มาลืมไป <laughs> เลยว่าใส่หน้ากากอยู่นะครับ หายใจสะดวกครับโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ